กัมพูชายื่นจดทะเบียนขนมจีนเขมรหรือนมบันจ็อก กับองค์การ UNESCO ในสาขามรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม เพจ ASEAN มองไทยได้โพสต์คลิป พร้อมระบุว่ากัมพูชายื่นจดทะเบียนขนมจีนเขมรหรือนมบันจ็อก กับองค์การ UNESCO ในสาขามรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม ในชื่อนมบันจ็อกตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ผ่านมา สาม ปีแล้วองค์การ UNESCO ยังไม่ยอมรับและขึ้นทะเบียนให้ และปีนี้กัมพูชายื่นไปอีก ซึ่งไม่รู้ว่าจะได้ขึ้นหรือเปล่า เพราะจริงๆแล้วหลักฐานนมบันจ็อก แทบจะไม่มีเลยในเขมร เมื่อค้นหาข้อมูลทางวิชาการกลับไม่ปรากฏว่ามีมาตั้งแต่สมัยไหน เมื่อใดภาพถ่ายในอดีต วิดีโอในอดีตก็ไม่มี แต่ยื่นจดทะเบียนในนามอาหารแห่งชาติ ตอนนี้เขาก็มีการสืบค้นกันนะครับว่าจากคลิปวิดีโอการทำขนมจีนในจังหวัดเชียงใหม่เมื่อ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ปีที่แล้ว อันที่จริงประเทศไทยไม่ได้จะมาค้าน แต่ว่าสิ่งที่ชวนงงก็คือว่ากัมพูชาไม่มีคลิปการทำขนมจีนเก่าแก่กว่าไทย และไม่รู้มาก่อนว่าเป็นอาหารของชาวมอญ ที่สำคัญในประเทศเมียนมาเป็นอาหารประจำชาติคือโมฮิงกา หรือขนมจีนพม่า เป็นที่นิยมมากกว่าในเขมรมาก